อ่ะมาตามต่อยกสี่ครับ ประมาณสองหนึ่งนะครับอยู่ที่มุมแดงดอกไม้ป่าครับน้ำเงินเพชรมาลัย ภาคที่สี่นะครับคู่นี้ภาคที่สี่ครับ อ้าวโดนหมัดอีกครับ โอ้โดนโดนโดนหน้าสะบัดเหมือนกันนะครับ ยกสี่นะยกสี่นะ โอ้ช้าเลยครับ เดินเข้าไปโดนอ่ะ ถีบไว้ครับ เพชรมาลัย จังหวะจะต่อยก็โดนแข้งเอาเจอหมัดของดอกไม้ป่าครับออกได้เร็วออกได้แม่นกว่าดอกไม้ป่า นี่จังหวะขึ้นคอทำสวยนะ กรรมการปล่อยให้ตี กรรมการไม่แยก ปล่อยให้ตีครับปล่อยให้ตี กระชากมากระชากมาตีตี ตี
แก้เข่าไม่ได้เลยแดง แก้เข่าดิไม่ใช่กรรมการแก้ รอกรรมการแยก ปล่อยไว้จะให้มันเกาะ ปล่อยไว้จะให้มันเกาะ
โอ้ยหมัดนี้ครับนับเลยครับนับเลยเมายังเมาอยู่ครับ แม่เนี่ยเดินเข้าไปกลายเป็นว่าไปโดนหมัดนะครับ แล้วมีสัญญาณก่อนหน้านี้ตั้งหลายรอบแล้วว่าหมัดของดอกไม้ป่าต่อยเข้าหน้าเพชรมาลัยได้แม่นมากๆครับ แต่เวลาขึ้นแกถึงคอแกหิ้วได้สวยนะ แล้วกรรมการก็ปล่อยให้ตีด้วยครับ มาโดนหมัดอีกหมัดซ้ายครับเต็มๆเลยครับหมัดซ้ายนี่ครับเต็มๆเลยครับพอเลยครับ โอ้แพ้ทางจริงมวยแพ้ทางจริงครับ น่าจะงูเหลือมเชือกกล้วยแล้วครับ ยกสี่นะพี่เข็มนะยกสี่นะ จบยกสี่นะครับ ดอกไม้ป่าช่วงหลังไม่ชนะใครเลยครับ
เหลือเก้านาทีเหลือเก้าวินาทีเองอ่ะ
แต่แพ้คนนี้ไม่ได้จริงๆครับดอกไม้ป่า <laughs> ช่วงหลังไม่ชนะใครแต่แพ้คนนี้ไม่ได้ แพ้ใครแพ้ได้ดอกไม้ป่าแพ้เพชรมาลัยไม่ได้ครับเจอกันสี่ภาคดอกไม้ป่าไม่เคยแพ้เลยครับ อ่า จบยกสี่นะครับน็อกช่วงปลายยกสี่ครับ หมัดครับหมัดของดอกไม้ป่า